นะ ตอนนี้นะไฟดับนะฮะ เราดูว่า สุดท้ายเนี่ยมันจะได้ผลไหมนะครับลองดูว่า ข้อต่อแบบนี้อันนี้ออกแบบมาเพื่อไฟดับโดยเฉพาะนะฮะ มันจะมีน้ำขังอยู่ อันนี้มันทริคเล็กๆน้อยๆเผื่อใครไปทำตามนะฮะ มาดูว่ารอบนี้มันจะทนได้ไหมผมไม่แน่ใจว่ามันจะดับนานแค่ไหนนะฮะ อันนี้อีกอาทิตย์เดียว นะครับ จะได้ ขายแล้วเราดูว่ามันจะมีผลมากแค่ไหน แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นก็ยังมีน้ำในขังอยู่นะฮะ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อไฟดับโดยเฉพาะ เราดูว่า มันจะทนได้ไหม ถ้าทนไม่ได้ล็อตนี้ก็ น่าจะ1,000 กว่าบาทอยู่นะฮะ เรารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ครับ อันนี้ไฟมาแล้วนะฮะ ถ้าได้ประมาณบ่ายโมงนะฮะ ไฟมาแล้ว สรุปไม่มีต้นเหี่ยวนะฮะมันอยู่รอดนะฮะ ไฟดับตั้งแต่10 โมง บ่ายโมงไฟมา ประมาณเกือบบ่ายโมงครับไฟมา ไม่มีเหี่ยวนะ แล้วสูตรนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะใครอยากจะลองปลูก ลองไปทำดูนะฮะ ปลายท่อขอให้มี ตัวข้อลดหน่อยนะฮะให้น้ำมันขังอยู่ในท่อ นี่นะ ไม่มีเสียหายนะ นี่ มันได้หมด นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแถว นี้เลย นะครับ ไม่มีเหี่ยวนะฮะ ข้อดีของการ เอาข้อรถมาต่อปลายครับ ไฟดับ ไม่ส่งผลนะฮะอันนี้ พิสูจน์แล้ว